เซ็นลาออกเองจะมีสิทธิ์ได้เงินชดเชยหรือเปล่าครับทนาย โอ้โห หลายคนก็ถามเข้ามานะครับ ผมลงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเงินชดเชยตามกฎหมายนะครับ เวลาได้รับหลังจากที่ถูกเลิกจ้างไปนะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ลาออกเองไม่ใช่การเลิกจ้างนะครับ เลิกจ้างคือนายจ้างไล่ออกนะครับ ก็คือเลิกจ้างเนี่ยนะครับ โดยที่เราอาจจะมีความผิดหรือไม่มีความผิดก็ตามนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ผิดเลยเนี่ยนะครับ นายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายทีนี้นะครับใช้กับกรณีเลิกจ้างเท่านั้นถึงจะได้ค่าชดเชยนะครับ ลาออกเองไม่ได้สักบาทนะครับอ่ะแต่หลายคนก็จะบอกว่าจะพยายามเถียงว่าผมโดนบีบให้โดนเขียนใบลาออกครับ ทีนี้ไปเขียนใบลาออกเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดนบีบก็ตามนะครับนายจ้างเขาก็ไม่จ่ายค่าชดเชย เป็นเรื่องที่ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลนะครับว่าคุณโดนบีบซึ่งมันยากมากนะครับ การที่จะพิสูจน์ในชั้นศาลเพราะว่าจะต้องนำเสนอพยานหลักฐานนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เคยมีเคสที่มีการฟ้องร้องกันเนี่ยนะครับ โดน โดนบริษัทเนี่ยบีบให้เซ็นใบลาออกประมาณสิบกว่าคนนะครับ แล้วทีนี้พยานแต่ละคนเนี่ยก็จะมาเป็นพยานบุคคลให้กันและกันนะครับ ตอนนี้ในศาลแรงงาน ศาลแรงงานกลางเนี่ยศาลยกฟ้องครับ ศาลไม่รับฟังครับ เพราะว่าบริษัทโจทก์เนี่ยสู้คดีมาเต็มที่บริษัทของนายจ้างเนี่ยสู้คดีมาเต็มที่ครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการอุทธรณ์กันอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่า ผมพยายามเตือนเสมอครับว่าถึงแม้ว่าจะโดนบีบก็อย่าไปเซ็นใบลาออกครับ ต้องมีการเลิกจ้าง เป็นลายลักษณ์อักษรหรือถ้าไม่มีนะครับ ก็ต้องอัดเสียงไว้หรือมีพฤติการอย่างอื่นที่บ่งชี้ว่านายจ้างเลิกจ้างคุณ หรือมีการที่เลิกจ้างโดยปริยายตามกฎหมายถึงจะได้รับค่าชดเชยครับ ลาออกเอง ตรงๆเนี่ยนะครับไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ เว้นเสียแต่คุณไม่ติดใจเรื่องค่าชดเชยเลย